เฌอเบ็ทพาเนี่ย
อ้าว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ ดูฌอเบ็ทนะ นอน นอนหลับนะ ร้อนมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูแม่อุพามาทำงานด้วยนะ พร้อมยัง พร้อมจะเข้าเซเว่นกันหรือยัง ไปไหม ไม่ไปเหรอ
ไม่หนูว่าร้อนมาก
ร้อนมาก ลงลงไหม ลงไปเซเว่นไหม ไป ลงเซเว่นดีกว่า ไปเซเว่นกันดีกว่า แม่อุว่าทุกคนร้อนแล้ว แล้วก็อยากกินขนมด้วย ไป เข้าเซเว่นกันดีกว่า ไป อูให้เฌอเบ็ทเข้ามาก่อนนะ เฌอเบ็ทอยู่ไหนอ้าเอ๋ทำอะไรได้ยัง อยากกินอะไร กินอะไรออมเล็ต ขนมอะไร เอาอีกแล้วไรสาระอีกแล้ว ไม่เอาซันสุไม่ซื้อแล้วนะ เบื่อแล้ว ซื้อเองซันสุอะ ตังอะ
ไม่ไม่มีวันนี้ไม่มี
ไม่มี อ่า ไม่มี กินอย่างอื่น
มีอะไรกินเลยอ่ะแม่อูอุ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่เอา
จะเป็นทองคุโรมุ เออไม่เห็น
ได้ยัง ได้ยัง อุ้ยไม่เอาไม่รู้ไอติม
เออไม่เห็นไม่เห็นของที่เฌอเบ็ทชอบอ่ะ ไหน ที่บอก
ไม่ที่ปัดแก้มออมเล็ต
เห็นเห็นแล้ว เห็น
เราจะพาไปไหนต่อ
แม่อูเอาไม่อยากกินแบบนี้นะแต่มันเป็นต้องเป็นรสสีขาวอ่ะแม่อูสีชมพูไม่อร่อยสีขาวอเมชอบ
มันมี หรอ มันมีสีขาวด้วยหรอ สีขาวคือรสอะไรอ่ะ
รสรสมิ้ว
ฮะ
มิ้ว
รถโกบานาน่าโก
รสนม
รสนมเหรอ
โก้
ซื้อที่ไหนอะไม่เห็นออมเล็ตเคยซื้อกับแม่อูเลย
ไม่ไม่ต้องชอบแบบนี้กิน
จะพาไปไหนต่อ คิดว่าจะกินอะไร
ไม่รู้
มีอะไร ออมเล็ตชอบเซอร์ไพรส์ ทำไมเมื่อก่อนนี้นะทุกคน
ที่บ้านมีแล้วสองห่อ
แย่ง แย่งกันแบบเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ไม่มีคนซื้อแล้วนะ
ไว้
ไม่มีคนกินแล้ว ที่บ้านมีค่ะ
มีอะไรบ้าง
มี
มีอะไร
มีมันก็
เออ
ตอนไหน
แบบไม่เห็นไงหรอแล้วเขาซ่อนไว้
แบบไม่เห็นไงแล้วเขาซ่อนไว้แล้วเขาซ่อนไว้
แบบไม่เห็นไงหรอแล้วเขาซ่อนไว้
ซื้อมานานมากแล้ว แต่ทำตัวไม่ด
เออจริงีใช่ไง
ส่วนที่มือของเฌอเบ็ทก็เอาไปเก็บค่ะ ไม่เอาไปเก็บ ออมเล็ตพาเฌอเบ็ทเอาไปเก็บ ออมเล็ตก็ต้องหัดพูดกับน้องดีๆ
เก็บแล้วค่ะ
ดูของเขาไม่น่ารักเลยนะ ดูเฌอเบ็ทนะ
เขย่า เขย่าแล้วต้องเอาไปเก็บ
จริงๆอะเขย่าได้ แต่ไม่ควรจะทำของเขาเข้าใจไหม
ตกมาที่เดิม
เหรอ ไม่น่ารักเลยนะเฌอเบ็ทห้ามไปยืนตรงตู้นั้นอีก ห้ามกิน แม่อูซื้อไอติมที่บ้านเต็มเลย
แต่จะไปซื้อน้ำต่อ
ไม่เอาไม่อยากคุยด้วยคนนิสัยไม่ดี ไม่ให้กินเก็บโน่นพี่เขายืนมองโน่นโดนแน่ นู่นพี่เขามอง เห็นหรือยัง
แต่ไม่รู้แม่โอจะซื้อให้หรือเปล่า
ไม่ซื้อค่ะ เพราะวันก่อนนะอ้อมก็ซื้อให้แล้ว จะกินทุกวันเลยไม่ได้ เพราะว่ามันแพงนะทุกคน ไอ้น้ำซันสูตรเนี่ยยี่สิบบาท เอง เองเลยเหรอออมเล็ตใช้คำว่าเองเหรอมันแพงนะ ที่ออมเล็ตซื้อทุกอย่างอ่ะยี่สิบยี่สิบห้าบาทอ่ะ เยอะๆขนาดเนี้ย มันแพงมาก ต้องประหยัดเงินกว่านี้ ไม่ได้กินอยากกินอะไรก็กินทุกอย่าง ซื้ออะไรที่เราอยากกินจริงๆ ไม่ต้องซื้อเยอะ ซื้อแล้วก็เหลือ
ก็อยากกินขนมแต่แม่อูไม่ให้ซื้อ
ขนมอะไรอ่ะ เช่น พาไปดูได้ไหม
ได้
อ่ะไป ตามออมเล็ตนะ
ตามมาตามมา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แม่อุไม่รู้ออมเล็ตเดี๋ยวมาชี้ชี้ชี้อย่างนี้แม่อุจะรู้ได้ยังไง โอ้โหห้าสิบห้าบาท
อื
มันแพงไปออมเล็ตออมเล็ตว่าแพงไปไหม
ม เชเวตเนี่ยไม่อยากกินแล้วเหรอ
กินบ่อยแล้วออมเล็ตมันเป็นหมากฝรั่ง
เอา เชเวตเอ้า
มันไม่ใช่หมาฝรั่ง
มันคล้ายๆหมากฝรั่งแต่มันก็กินได้นะ
ดูที่มาด้วย
ไม่รู้แม่อุกินแต่สีฟ้าอร่อยอยู่ ไป ไปไหนต่อ เอาเร็วคนละอย่างค่ะเพราะเอ็มรออยู่นะ อะไรสาระอีกแล้วอ่ะออมเล็ตกินอะไรที่แบบ ที่มันไม่เป็นของพวกนี้ได้ไหมอ่ะกระจุกกระจิกอะแม่อ้วนจะเรื่องมากนะทุกคนเพราะว่าซื้อให้บ่อยมากอยากให้กินอะไรที่มันแบบว่า
ขนมอะไร
เออมีสาระเช่น ขนมปัง หรือช็อกโกแลตราคาถูกไม่ต้องแพงมากพอกินได้
อ่า
กินอะไร ปากน่ากลัวมากเลยทำปากแบบนี้แก่มากเลยลูกฮะ ต้องส่องกระจกหน่อยนะ เออห้าบาท โอเคสิบบาทแค่นั้นพอ
ขอสองอันได้ไหม
อ่า เชเบตได้ยังเดี๋ยวก็เรียนแบบพี่ออมเล็ตอีกอ่ะ ได้ยังคะ อืมได้ยังเร็วๆค่ะ
เสร็จยัง
จับไม่ได้ จับไม่ได้เลย
ไม่ต้องจับนะลูก
เออ ไปนะนับไปออมเล็ตนับเวลาดีกว่า
สิบ
เก้า แปด ดูถอดรองเท้าอีกแล้วนะออมเล็ต โอ้โหอย่างกับบ้านตัวเอง อ่า ว่าไงออมเล็ตจัดการดิ ไปจัดการดิ
สิบเอ็ด
อืมอืมต้องเสียงดังตลอด เอาไง ออมเล็ต
พอพอเลยไหมแม่อุ้มไปจ่ายตังค์กันเลย
ไม่ต้องรอใช่ไหม รอนานแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วถอดรองเท้าทำไม มาเก็บรองเท้าตัวเอง เนี่ยทุกคน ทำอย่างกับอยู่บ้านตัวเอง อ้าวใส่รองเท้า หงุดหงิดตลอดเลย
ซื้อนะที่ผมไม่ซื้อ
ไม่ซื้อออมเล็ตอะไรหล่นอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เขาคิดกันมากเลย
มันคืออะไรเอ่ย
เอาไปกินด้วยกันเนี่ย
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือแบบมันจะเป็นเยลลี่แล้วเอามาจุ่มเหมือนเนี้ยอร่อย
เท่าไหร่
สามสามสิบสามบาท
มีกี่กล่อง
กล่องเดียว
หืม
เหลือกล่องเดียว
โอเค ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไว้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ฟันนี่ไปไหนอ่ะ
ดื้อ
เออ ดื้อมาก
นี่ดื้อมาก
อ้าว เอาไปเก็บ
วางวางก็ไม่ตรงที่เลย
แม่อุขอไปจัดการเฌอเบ็ทฟันนี่ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
จัดการเลย
จัดการดามเล็ตไป